สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นก็ได้เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับภาพยนตร์ Start It Up วัยสตาร์ท Non Stop ของหนุ่มนนกุลที่มีหวานใจคนสวย หอบดอกไม้ไปให้กำลังใจในงาน และเข้าชมภาพยนตร์รอบแรกด้วยกันอย่างน่ารักอบอุ่น ถึงแม้ทางด้านของสาวแอฟทักษอรนั้น เพิ่งจะฟื้นจากอาการป่วยไปหมาดๆ และล่าสุดวันนี้ทางด้านของแอฟทักษอรก็ได้พาลูกสาวน้องปีใหม่ ไปดูหนังของนนกุลด้วย แถมงานนี้แม่แอฟก็ได้เผยคลิปน้องปีใหม่ ที่มีท่าทางตื่นเต้น และดีใจสุดๆ ที่จะได้ไปดูหนัง และมีบางช่วง นนกุลเดินออกมากอดคอน้องปีใหม่อย่างน่าเอ็นดูเข้าโรงหนังด้วยกัน แถมยังสละเสื้อให้น้องปีใหม่ใส่อีกด้วย เพราะกลัวว่าในโรงหนังจะหนาว เรียกได้ว่า งานนี้ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ และต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น น่ารักที่สุดเลยค่ะ daddy นนท์เอ็นดูคุณชานนท์ถือกระเป๋าให้แฟนด้วย อบอุ่นสุดๆ daddy นนกุลกับลูกสาวของเขา ดูหนังให้สนุกนะคะน้องปีใหม่ เป็นวันครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆเลยค่ะ วันนี้มากันครบทีมเลยค่ะ daddy นนท์น้องปีใหม่ และก็แม่แอฟ ดูหนังให้สนุกนะคะ ก็เรียกได้ว่างานนี้ แฟนคลับต่างก็ใจฟูไปตามๆกัน หลังได้เห็นภาพความน่ารักอบอุ่น ของนนกุล แอฟทักษอรและน้องปีใหม่ ที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาด้วยกัน ให้แฟนคลับได้เห็นกันนั่นเองค่ะ